สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ ช่วงที่มีดาวขยับย้าย จากที่พยากรณ์อยู่นี้มีผลไปถึง สิบสอง กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นตีความจากลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนนะคะ คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามีความใกล้เคียงกับคุณมากน้อยแค่ไหน ราศีคือผู้ที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมโดยประมาณนะคะ และการตีความของเราจะพยายามไล่เลียงไปตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการฟัง แล้วก็บางช่วงก็อาจจะมีเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับดวงดาวนะคะ สอดแทรกเพื่อให้คุณรู้ที่มาที่ไปของการตีความ และเนื่องจากเป็นคลิปแรกของปีนะคะ เราจะเริ่มนำเสนอด้วยรูปแบบอื่นกันดูบ้างค่ะ และในที่นี้ก็ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนของพวกคุณ เลือกไพ่หาสามคำจำกัดความที่มีความใกล้เคียงกับลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงเวลานี้ เราถามไพ่ว่า อยากให้เรารู้จักพวกคุณในแง่มุมไหน จากที่เราทำของลัคนาอื่นมาก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนใหญ่ไพ่จะออกมาเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็มีผลมาถึงปัจจุบัน เลขที่ สามสิบหก มองดูแล้วรู้สึกผ่อนคลายนะคะ การไม่ยึดติด เข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวได้มากขึ้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ทุกเรื่องหรือว่าได้ยินทุกอย่างรับรู้ทุกสิ่งค่ะ บางครั้งมันก็อาจจะเป็นการดีกว่าซะด้วยซ้ำนะคะ หรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือการแกล้งไม่รู้ค่ะ แกล้งโง่นะคะ มีความยืดหยุ่นผ่อนปรน อาจจะมีความสงสัยอยากรู้อยู่บ้างค่ะ แต่ก็อาจจะเลือกที่จะใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อเป็นการลดความขัดแย้งหรือว่าตัดความรำคาญ และในอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะไม่ชอบยุ่งหรือว่าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคนอื่น และถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนโสด ก็มองว่าเป็นการให้อิสระกับคนที่คุณกำลังคบหาดูใจก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนก็อยู่ในภาวะของการแอบชอบใครบางคนอยู่ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะคะ นี่คือสิ่งแรกค่ะที่มองเห็นจากไพ่ใบนี้ เลขที่ สิบหก สื่อให้เห็นถึงการรู้เท่าทันค่ะ การระแวดระวังตัวมากขึ้นนะคะไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบได้ง่ายๆอีกต่อไป บางคนอาจจะเคยได้บทเรียนอะไรมาบางอย่างนะคะ จากความไว้เนื้อเชื่อใจ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าต้องระวังตัวมากขึ้นค่ะ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็มีเรื่องของการทำข้อตกลง การเจรจาต่อรอง มีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างค่ะ สิ่งที่คุณปรารถนาหรือว่าคาดหวังนะคะ จะเกิดขึ้นได้โดยที่จะต้องมีการต่อรองหรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยน และจากภาพก็มีคู่แข่งพอสมควรค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทเพื่อให้ได้ความรักมา ไม่ใช่ว่าเป็นความรักที่เกิดเองตามธรรมชาติ เลขที่ แปดสิบสอง นะคะ มีภาระหรือว่าต้องช่วยเหลือต้องประคับประคองใครบางคนอยู่ค่ะ หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกัน และนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากให้เรามองเห็นนะคะ ที่เกี่ยวกับคุณที่เป็นในปัจจุบัน ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับการตีความตามรูปดาวในจักรราศีค่ะ ไพ่สามใบนี้นะคะ มีใบไหนที่ให้ความหมายที่ใกล้เคียงกับคุณบ้างไหมคะ คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ค่ะ และก็มาถึงช่วงของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยที่เราคุ้นเคยกันค่ะ สำหรับลัคนาราศีกุมนะคะ ปีนี้ยังถือว่าดาวพฤหัสประธานดาวฝ่ายดี ยังคงให้อานิสงส์ที่ดีตลอดทั้งปีนะคะ ต่อให้คุณจะยังมีอุปสรรคอะไรเข้ามาค่ะ ก็จะช่วยขับเคลื่อนให้ผ่านพ้นไปได้เอง เรื่องแรกที่เด่นชัดตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้นะคะ ก็คือดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็โชคลาภของพวกคุณ ที่มีความสะดุดติดขัดหรือว่าทำอะไรก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรนะคะ หลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะกลับมาเข้าที่เข้าทางหรือก็มีการขับเคลื่อนได้ดีมากขึ้นค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นต้นไป ที่ดาวเขาจะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งนะคะ แต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ คุณต้องใจเย็นๆ เพราะว่าสำหรับทักษาจรของดาวพฤหัสเองนะคะ สำหรับดวงเมืองก็ยังคงเป็นกาลกินี เศรษฐกิจภาพรวมของบ้านเมืองนะคะ มันจะยังไม่ได้เอื้ออำนวยมากนัก มีผลกับทุกลัคนาราศีค่ะ แต่อย่างน้อยของพวกคุณก็ถือว่าดาวพฤหัสเข้ามาช่วยลดทอนนะคะ กำลังในทางลบของพระราหูที่กำลังค้นทรัพย์พวกคุณอยู่ อย่างน้อยก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาค่ะ ไม่มากก็น้อย แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาระแล้วก็ความคาดหวังของพวกคุณแต่ละคนด้วย บางคนนะคะ ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะ ที่เข้ามากลุ่มลัคนาแล้วด้วยส่วนหนึ่ง ชีวิตก็อาจจะอยู่ในช่วงของการประคับประคองสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้รับผลจากดาวเสาร์ที่เข้ามากลุ่มลัคนา ก็ถือว่าโชคดีนะคะ คุณใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทต่อไปค่ะ อย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่จำเป็น หรือว่าถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาโน้มน้าวให้คุณคล้อยตามนะคะ อาจจะเป็นหลุมพรางที่จะทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ ฉะนั้นนะคะ เกณฑ์แรกของปีก็คือว่า ลาภผลของคุณจะมาจากการติดต่อแล้วก็สื่อสาร การเดินทาง การพบปะผู้คนนี่แหละค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องไม่ลืมนะคะ ในสิ่งที่เราเตือนไป การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ เกณฑ์ของการที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ คนที่อยู่ในสายงานที่จะต้องติดต่อพบปะผู้คนก็ถือว่าจะมีการขับเคลื่อนที่ดี จากที่มีความสะดุดติดขัดหรือว่าล่าช้า ไม่เป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้ เดี๋ยวหลายๆอย่างมันก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ สังคมที่คุณจะต้องติดต่อด้วยมันก็จะมีความกว้างขวางนะคะ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายค่ะ ที่เกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็ภาษีสังคมที่คุณจะต้องออกงานนะคะ ก็จะมากตามไปด้วย และสำหรับคนที่ติดตามช่องกันมาตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะคะ คุณจะได้รับรู้ที่เกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาจากดาวคู่ศัตรูค่ะ ระหว่างดาวอาทิตย์กับดาวอังคารกันมาตลอดนะคะ เราพยากรณ์แบบติดตามผลค่ะสำหรับดาวคู่นี้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่ว่า สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเขาได้แยกตัวออกจากกันเป็นการถาวรแล้วนะคะสำหรับปีนี้ แต่ว่าสำหรับดาวอาทิตย์นะคะ หลุดจากดาวคู่ศัตรูไป แต่ก็เข้าไปอยู่ในภพวินาศแทน ตรงนี้ก็เหมือนกับว่ายังอยู่ในช่วงของการหนีเสือปะจระเข้อยู่ค่ะ นั่นหมายความว่าอุปสรรคในเรื่องของการทำงานนะคะ โดยเฉพาะปัญหาที่มาจากคนเป็นหลัก ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นรบกวนคุณได้เป็นระยะค่ะ ตรงนี้มันก็มาจากผลจากภพวินาศ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ การมีอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีค่ะ การแบ่งพรรคแบ่งพวก แย่งผลงานความดีความชอบ หรือว่าถ้าคุณลงทุนทำอะไรร่วมกับใคร ก็มีโอกาสที่คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบได้อยู่นะคะ หรือไม่ความคิดเห็นก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกัน จะยังคงมีเข้ามารบกวนคุณได้อยู่นะคะในช่วงแรกนี้ ปัญหาบางอย่างมันอาจจะไม่ได้หมดไปเพราะแค่ดาวย้ายแล้วค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งนะคะ การมองเห็นทางออกเพื่อยุติปัญหามันจะสามารถทำได้มากขึ้น หรือว่าคุณก็จะมีวิธีการรับมือที่ดี มาดูเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ ที่ดาวเขากุมร่วมกันอยู่ในภพลาภะ ตรงนี้เพื่อความต่อเนื่องของการตีความค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับการหยิบยื่นโอกาส หรือว่าการชี้แนะอะไรบางอย่างนะคะ จากคนที่มีประสบการณ์ หรือว่าคนที่มีหน้าที่ตำแหน่งการงานสูงกว่าก็ได้ ถือว่าเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้คุณค่ะ หรือว่าถ้าเป็นลูกค้านะคะ คุณก็จะเป็นที่ไว้วางใจ ที่ลูกค้าจะกลับมาใช้สินค้าหรือว่าบริการของคุณ บางครั้งนะคะ ก็เป็นเรื่องของการพึ่งพากันเองในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆก็ได้ ทุกสังคมทุกสถานะนะคะ ก็ย่อมที่จะต้องมีทั้งดี แล้วก็ทำให้คุณต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ก็ต้องเลือกคบเอาที่เราสบายใจค่ะ เกณฑ์ของการที่จะมีลาภผลจากอสังหาริมทรัพย์ก็ยังพอมีอยู่นะคะ ในช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้ สายงานอาชีพที่เกี่ยวกับนายหน้า หรือว่าถ้ามีบ้านมีคอนโดให้เช่าก็ยังคงได้ลาภผลอยู่ค่ะ และผลงานความดีความชอบนะคะ ที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่ประจักษ์ เช่นว่าถ้าคุณทำกิจการค้าขายที่มีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ใส่ใจกับทุกรายละเอียดนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมาตอบแทนคุณ ในรูปแบบที่คุณจะได้ลูกค้าใหม่ๆค่ะ ลูกค้าเก่าช่วยบอกต่อ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจวงกว้างนะคะ อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยกับทุกสาขาอาชีพ แต่ว่าสำหรับของพวกคุณก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเอาตัวรอดได้ หรือถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับการหยิบยื่นหรือว่ามอบหมายงานยากๆ แต่ก็มีความสำคัญให้ทำค่ะ หรือว่าได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปเลย จะมีความก้าวหน้าบางอย่างในสิ่งที่คุณกำลังทำกันอยู่นะคะ จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมี เพราะว่าสำหรับดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่าเรื่องของธาตุนะคะ พลังงานในการขับเคลื่อนมันอาจจะไม่ได้ส่งเสริมเท่าที่ควร แต่ว่าได้มาตรฐานที่ดีค่ะ เป็นมหาจักร คือจะต้องเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วถึงจะได้ลาภผล ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆจับใส่มือ หรือไม่ก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณมุมานะทุ่มเทกันมาในอดีตนะคะ แต่ว่าเรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าอุปถัมภ์อันนี้มีแน่นอน เพราะว่าทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารค่ะ มาจากภพเรือนที่ดีทั้งหมด อีกทั้งนะคะ ลาภผลจากการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ หรือว่าการได้เพื่อนใหม่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นช่วงที่คุณจะมองเห็นช่องทางในการทำงานกันนะคะ หรือว่าต่อยอดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ได้ดี บางคนก็เป็นเรื่องของการลงทุนกับตัวเองค่ะ ในการศึกษาเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อเป็นการต่อยอดในการทำงาน ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่คุณสนใจเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าต้องเรียนรู้อันเนื่องมาจากงานที่ได้รับมอบหมายก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้ผู้อื่นเสียผลประโยชน์ หรือว่าพลาดตำแหน่ง ตรงนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดอริศัตรูหรือผู้ที่ไม่หวังดีได้ สังคมคนรอบข้างตัวคุณก็จะมีทั้งดีและเสียปะปนกันค่ะ ชีวิตคนเราก็มีสองด้านเสมอ มาดูในส่วนของดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะ ที่เขาจะกุมร่วมกันอยู่ในภพวินาศวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมกันบ้างค่ะ ตรงนี้ส่งผลไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องของธาตุนะคะ พลังงานในการขับเคลื่อนก็ถือว่าส่งเสริมอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แต่ว่าสำหรับดาวพุธ ถ้าใครนะคะคุณได้ฟังคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้มีการแนะนำดาวที่คุณควรจะต้องตั้งรับไว้นะคะ ทั้งหมด สาม ดวง หนึ่งในนั้นก็คือดาวพุธค่ะ ไม่ว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาในเรื่องนั้นๆได้ ดาวพุธมาจากภพมรณะ และจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือเรื่องของการพลัดพราก การสูญเสีย การเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นสำหรับตำแหน่งนี้นะคะ เราคงต้องให้น้ำหนักไปในเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเกณฑ์ของการที่คุณอาจจะมีปัญหากับเพศตรงข้าม ช่วงนี้ก็น่าอาจจะพอจับสัญญาณอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าคุณจะต้องติดต่อประสานงาน หรือว่าต้องทำอะไรร่วมกับเพศตรงข้าม จากเรื่องที่ง่ายมันก็จะกลายเป็นเรื่องยากไป การทำเอกสารข้อตกลงที่มีความสำคัญ มีเงื่อนไขผูกมัดต่างๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายถูกเอารัดเอาเปรียบได้ในบางเรื่อง เหมือนว่าอยู่ในสถานะที่ต้องจำยอม หรือว่าถ้าเป็นกิจการส่วนตัวคุณก็ไม่ควรประมาทค่ะ คนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะนำพาปัญหากลับมาสู่คุณได้ในภายหลัง เรื่องของความสัมพันธ์ก็ถือว่ามีความเปราะบางค่ะ หลายๆอย่างมันอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ หรือไม่ก็อาจจะต้องมีเหตุให้คุณจะต้องพลัดพรากจากคนอันเป็นที่รักเป็นเป็นการชั่วคราว เช่นว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแยกไปทำงานที่ไกลๆก็ได้ ตรงนี้ยกตัวอย่างเฉพาะเรื่องที่เบาๆก่อนนะคะ ช่วงนี้ถ้าแยกกันอยู่ได้ก็จะดีกว่านะคะ ถือว่าเป็นช่วยลดปัญหาความขัดแย้งไปได้ คนโสด ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้คุณต้องพิจารณาให้ดีค่ะ อาจจะมีเรื่องของการคบซ้อนนะคะ คนที่เขามีเจ้าของแล้วอาจจะมาทำเจ้าชู้ใส่คุณ หรือว่ามีเจตนาที่ไม่จริงใจค่ะ ความหมายของดาวตรงส่วนนี้จะมีความสอดคล้องกับไพ่ใบที่สองนะคะ เลขที่สิบหก มีโอกาสที่จะใช้ความสัมพันธ์เป็นเครื่องมือในการหวังผลประโยชน์บางอย่าง ช่วงนี้อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ พยายามคิดถึงหลักความเป็นจริงนะคะ ใช้เหตุผลให้มากกว่าความรู้สึกอารมณ์ หรือว่าถ้าคุณมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำอะไรร่วมกับใคร ช่วงนี้อาจจะต้องระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะ เจอคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่ไม่จริงใจนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราอยากให้คุณหลีกเลี่ยงไปก่อน แต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณต้องตรวจเช็คทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ อย่าไว้ใจใคร แต่ถ้าไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ก็จะเป็นเรื่องของการนินทาว่าร้ายนะคะ ทำให้คุณเสื่อมเสีย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ไม่ควรไปใส่ใจ และตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าคู่ค้าคู่สัญญาของคุณเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าการคบหาดูใจกับคนต่างชาติต่างภาษา ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ทางแก้เคล็ดในภพวินาศไป หลังวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสารไว้หน่อยค่ะ การสื่อสารอย่างหนึ่งแต่คนอาจจะเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณมีอาชีพที่เกี่ยวกับการสื่อสารการให้ข้อมูลนะคะ จังหวะนี้คุณอาจจะต้องเรียบเรียงคำพูดให้ดีค่ะ รวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นนะคะ ที่จะนำมาซึ่งความขัดแย้ง ต่อให้คุณจะพูดด้วยเจตนาดีก็ตาม แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ส่งผลดีกับคุณมากนักค่ะ คนที่เขาคอยจะเอาคำพูดของคุณไปแปลสารและคบพูดเป็นอย่างอื่นไปยังคงมีนะคะ ฉะนั้นอะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อยผ่านไปก่อน หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมมีผลไปอีกประมาณครึ่งเดือนค่ะ โดยประมาณ อีกทั้งนะคะ ครอบครัวไหน ถ้ามีเรื่องของหลักทรัพย์ มรดก พินัยกรรม ช่วงนี้อาจจะมีความยุ่งยากกันพอสมควรค่ะ เกณฑ์ของการที่คุณจะมีอริศัตรูหรือผู้ที่ไม่หวังดี สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกสถานะแล้วก็สังคมนะคะ แต่ละคนแตกต่างกันไป แต่สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเหล่านั้นจะแพ้ภัยไปเองด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนวิธีการแก้ทางสำหรับเกณฑ์ร้ายกันนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ และก็ควรพิจารณาทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อริศัตรูที่เข้ามาในชีวิต ล้วนแล้วแต่จะต้องเคยสร้างกรรมที่ไม่ดีร่วมกันมาค่ะ ฉะนั้นเราก็แค่ไม่ไปสร้างกรรมร่วมนะคะ หรือว่าสร้างกรรมใหม่เพื่อให้มีเจ้ากรรมนายเวรเพิ่ม ฉะนั้นก่อนที่จะจบ เราขอย้ำอีกครั้งนะคะ สำหรับเกณฑ์แรกของปี คุณจะมีลาภผลจากการติดต่อการคบค้าสมาคม แต่ทั้งนี้ก็อย่าไว้ใจใครค่ะ ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่ และการทำข้อตกลงใดๆที่มีเงื่อนไขผูกมัดที่สำคัญ อย่าไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใครนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่จำเป็นค่ะ และในส่วนของไพ่นะคะ ถ้าคุณยังจำความหมายกันได้ ถ้าคุณเห็นภาพแล้วคุณนึกถึงเรื่องอะไร เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากที่เราตีความไปก็ได้นะคะ อยากให้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังค่ะ เผื่อว่าเราจะเอาไปใช้ในการปรับปรุงวิธีการนำเสนอในคลิปต่อๆไป และก็จบแล้วนะคะ สำหรับการตีความภาพรวมในคลิปแรกของปี ถึงแม้ว่าจะยังคงมีอุปสรรคกันอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวมันจะสามารถขับเคลื่อนไปได้เอง และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆบททดสอบที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในช่วงเวลานี้ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ